สงสารครับ ผลงานเพลงของต่ายอรทัย
ต่ายอรทัย
หลังจากที่เรา ครับผม ร้องเพลงนี้แล้วก็จะมีการประกาศผลการ
ประกวดลาบ
ครับผม
ลาบอร่อย ลาบแซ่บ
เรียนเชิญนะครับสำหรับนักร้องท่านที่
ครับผม
5 ครับ นางเทียมมาศขาวครับ บ่ฮักบ่ต้องสงสาร ใส่นอมาแล้วบอกแม่ป้า
เบิ่งเด้ออาจารย์เต๋าเด้อ อาจารย์ราชันเบิ่งเด้อ ของแท้
เชิญครับ เอาไมค์ให้
ตุ๋ย ตุ๋ย ตุ๋ย
เอาไมค์ให้นักร้องครับ
เชิญครับ
รายงานตัวนะครับ พร้อมกับชื่อเพลงครับ
ไมค์สาม ไมค์สาม เปิดเสียง เสียง
ดิฉันนางเตือนจิต มาศขาว มาจากชุมชนบ้านเหล่าฝ้าย ตำบลกุดชุม อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร
วันนี้มาร้องเพลง
อายุ 60 ปีอาชีพทำเกษตรกรรม
ฮะ โอ้ ครับ
วันนี้ภูมิใจเสนอในผลงานเพลง
ที่มีชื่อว่า
บ่ฮักบ่ต้องสงสาร
สวดๆ จะมาด้วยกันพี่น้องครับ
ผู้ใหญ่บ้านทองสายจันดี พร้อมด้วย สอบต.คำดี ส่งเข้าประกวดค่ะ
ทุกปีก็จะมีทีมงานคุณภาพครับ
ขอบคุณพี่น้องหน้าเวทีเด้อค่ะ พ้อกันสู่